จะบอกว่าหนังสือสวดมนต์ที่ส่งให้ไปนะเป็นหนังสือสวดมนต์ที่ออยอ่ะใช้สวด ทุกวันนะ
สรุปคือเอา
สิ่งที่ออยสวดก็คือตอนแรกก็คือ
ทุเรียนมากินเหรอ ไปเก็บมากินพรุ่งนี้
ได้สิพี่รู้แหละ
ขึ้นต้นด้วยเนี่ยเวลาฉันจะต้องพูดอะไรฉันจะชอบลืมอิมินาสกาเลนะก่อนทุกคนเปิดหนังสือสวดมนต์ตาม
อะไร
อิมินาสกาเลนะเสร็จแล้วก็จะเป็นอรหังสัมมา อรหังสัมมาแล้วก็จะเป็นนะโมตัสสะสามจบใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็จะต่อด้วย <laughs> วันทามิพุทธังก็คืออันนี้คือขอขมา เผื่อว่าเราได้ทำอะไรล่วงเกิน ศาสนาไปอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นวันทามิพุทธังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเตอันนี้ พอจบวันทามิปุ๊บก็จะเป็นอาราธนาศีล ใช่ไหมวะ ใช่ ก็จะเป็น อาราธนาศีลมันขึ้นต้นว่าอะไรนะ ว้ายลูก <laughs> นี่ทำไมมันน่าหวาดเสียวอย่างนี้ อ๋ออาราธนาศีลพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิอย่างนี้จบปุ๊บก็จะต่อด้วยศีลห้าศีลห้าเสร็จปุ๊บ
รัตนาศีลไม่ยังพันเตสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เราพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
บ้ามันจะอยู่ดีมันขึ้นมาย่ำพันเตเลยเหรอ เอาเป็นว่า <laughs> ยิ้มอะไร แล้วก็ต่อด้วยศีลห้าศีลห้าเสร็จแล้วก็ต่อด้วย
มาถอยก่อนถอยไป
โอ๊ยอะไรนะที่เวลาเราไปเวียนเทียนแล้วเราต้องท่องอ่ะ
คำบูชา พระรัตนตรัย
มันขึ้นต้นว่าอะไร
อิติปิโส
อิติปิโส <laughs> นี่ฉันท่องจริงวะ
อย่ามาคุยกับฉัน
<laughs> อิติปิโสจบ แล้วก็แผ่เมตตาอันนี้คือแบบย่อ
อิติปิโสแล้วก็ตามด้วยพาหุง
คืออันนี้แบบย่อ
เหรอ
แต่ถ้าแบบเต็มอ่ะออยก็จะมีพาหุงมีอะไร
พาหุงเลย
พาหุงคืออะไรคะ
นะ พาหุงสหสมาธินีมีตัสสาวุธันตังใช่ตอนช่วงโควิดออยสวดพาหุงออยจะบอกให้บ้านเราไม่ติดโควิดเพราะออยสวดมนต์นี่
พาหุงคือบทชนะมาร
แล้วเจอชนะใช่ไหมชนะมาเนี่ยชนะฉันหรือเปล่า
แหละ
ไล่พยายามไล่แล้วไม่ไป
พาหุงเสร็จแล้วก็มีชินบัญชรแล้วก็มี อะไรวะไอ้ป้องกันภัยสิบทิศป้องกันภัยสิบทิศนี่ช่วงโควิดนะออยสวดสามบทนี้แบบหนักเลย
มหาการุณิโก
เหรอ
คิดดูสิฉันแบบป้องกันแบบสุด
อะไรนะเมื่อกี้บีบอกอะไรอะไรโกโก้นะ
มหาการุณิโก
ไม่รู้จัก
พระปริต
ไม่รู้จักอ่ะ
บีมเอาลูกไปเข้าคอกหน่อย
สวดพระปริต
เหรอ
ไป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 
ว้ายระวังระวังโอ้ยฉันละกลัว
ไปไป
วันหนึ่งจะต้องพูดคำว่าระวังกี่รอบ
Are you ready?
เข้าคอกใช่ไหมอ๋อโอเค
เข้าคอกค่ะ
ไอวะไอวะไปเข้าคอกกันไอวะ
<laughs> มีคนเขาบอกว่าทักเพจนี้ค่ะน้ำพริกป้าปุก
เจอนะเอา
เดี๋ยวนี้เพจปลอมน้ำพริกป้าปุกเขายังเคลื่อนไหวอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องดูแล้วคนติดตามเป็นหมื่นนะจ๊ะ
น้ำพริกป้าปุกของแท้คนติดตามหลักหมื่นนะจ๊ะมันจะมีอีกช่องหนึ่งใช้ชื่อเดียวกัน
แต่คนดู หลักสิบ
ใช้ชื่อเดียวกันนะแต่ว่านางปลอมนะจ๊ะเธอต้องระวัง
เมื่อกี้เขาบอกว่า เมื่อกี้เขากวักมือเรียกพี่พีมาลงมาลงมา
เหรอ เธอเอาช้างให้ลูก
อ่ะพร้อมไหมอ่ะเรานอนตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ไงน้องก็เรียก
อันตรายเหลือเกินอ่ะ
มามีคะมามี ทำไมเราไม่เห็นไฟกระพริบอยู่ตรงนั้น
ไฟมันเสียลูก
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
<laughs> ทะเลาะกับตัวเอง แล้ว
มามี
พันลูกเลย
อยู่ มามี
ขาไฟมันเสียลูก
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
ข้างนอกสิ
ข้างนอกสิลูก
My precious my precious
บีบเอาคนนี้เข้าไปด้วย
ไอ้บ้า
ไม่เป็น
One two เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันเนี้ยไอ้
one two three อ้อยน้องพีเดี๋ยวก่อน
น้องพีออกมาก่อน
น้องพี
น้องพี
แป๊บเดียวค่ะลูกแป๊บนึงนะคะ
one two three jump jump one two
แป๊บเดียวนะลูก แป๊บเดียวนะลูกแป๊บเดียวนะลูก
โอ้ โอเคอ่ะ
ไม่เอาสิลูกเอ้ย
เธอเปิดฝาให้ไอวาด้วย
นี่ไงรู้ละอ่ะ มาไหน ขอก่อนขอค่
อุ้ย
เดี๋ยวพ่อเป็นอะไรขึ้นมาทำไงเนี่ยฮะลูก
ะ เอ้ยยงพี
อันนี้เป็นมื้อก่อนนอน
มา
เดี๋ยวของพี่ๆขึ้นไปกินข้างบน